สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เปิดคลิปมาก็ จะเห็น พิธีอะไรที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ อันนี้คือการ เรือมมะมดนะคะ ในในภาษาเขมรก็จะเรียกแบบนี้เนาะ ถ้าจะให้พูดเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่า อะไรนะ ฟ้อนแม่มด รำแม่มดอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ การเรือมมะมดนี่ก็คือการ ประมาณว่า ไอ้เจ้าของงานนี่ไป บนอะไรกับ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆอธิบายยากจัง กับบรรพบุรุษกับ ครูบาอาจารย์ไว้นะคะว่าเออ ถ้าหายดีแล้วก็จะ จัดพิธีนี้ เพื่อให้บรรพบุรุษครูบาอาจารย์ได้มาร่วมสนุกสนานกันก็คือการประทับ ทรง อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือพิธี โบราณโบราณสมัยก่อนเนาะ พิธีต้องใช้เงินเยอะนะคะเพื่อนๆ เห็นแบบนี้คือต้องใช้เงิน จัดพิธีนานๆจะมีทีหนึ่งเนาะ จะได้เห็น ผู้ที่ เข้า ประทับทรง ก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ชาวบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าบรรพบุรุษคนไหนประทับทรงแล้วก็จะดูแบบ การ นุ่งห่มนี่นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะ ถ้าเป็นผู้ชายมาลงก็ จะแต่งเป็นแบบใส่สโลง ผ้าขาวม้าอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นบรรพบุรุษผู้หญิงมาลงก็จะแต่งตัวสวยๆเป็น สิ้นไหม ผ้าผ่อนสีสดใสนะคะเพื่อนๆ จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งที่มา ลง เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ยังเด็กอยู่เลยนะ อันนี้ เราก็ไม่รู้เนาะว่าน้องคือใคร เพราะเรานานๆกลับบ้านทีเนาะ มาพอดีว่าเขา มีพิธีกันก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ เสียงก็เป็นเสียงสดนะคะเพื่อนๆ ดนตรีสดหมดเลย
បងអ៊ីលគីហួយសងសារយពនមកថ្លៃអើយស្លា អើយស្លាឆាកនាងម្ដាយអើយស្លាអើយស្លាឆាកលើសូប្រណាស្លាប្រេជាបូននាង
ที่เห็นห้อยอยู่ข้างบนที่ ทุกคนอาจจะสงสัยเนาะว่าคืออะไร คือขนมคือ ข้าวต้ม กล้วยผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เอาไว้ให้ ผู้ประทับทรงได้หยิบ ฉวยมาฝากลูกฝากหลานที่ยืนชมนั่งชมอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ตอนเด็กๆเราก็ชอบไปนั่งนะ เดี๋ยว ก็มีคนเอามาให้ ผู้ที่ประทับทรงบรรพบุรุษที่ประทับทรงเนี่ยก็จะเอามายื่นให้ลูกให้หลานกันนะคะ เราก็รับมาแบบดีใจเนาะได้ขนม <laughs> พิธีนี้ จะเล่นกันทั้งคืนนะคะเพื่อนๆ ทั้งคืน ยันประมาณสิบโมงเช้าอีกของอีกวันหนึ่งเลยเนาะ เป็นแบบนี้ทั้งคืน จนกว่าบรรพบุรุษที่มา ลงเขาจะเออพอใจแล้ว ก็กลับบ้านกลับเมืองเขาไปเหมือนเดิม ประมาณนี้เท่าที่เข้าใจนะคะเพื่อนๆ เราอธิบายเท่าที่เข้าใจนะคะ อาจจะลงลึกไปไม่ได้เพราะว่าพิธีเขาก็ มีหลายอย่างมีครูเพลงเอ่ย มี ไอ เขาเรียกอะไรเครื่องไหว้เครื่องเส้น คาถาอาจารย์ไหนที่ชำนาญก็ จะมาจัดตั้ง มีหลายอย่างเนาะเราก็ลงรายละเอียดไม่ได้เพราะเราก็ไม่ได้รู้จริงนะจะพูดไปก็ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะ การเรือมมะม๊วดนะคะเพื่อนๆ บรรพบุรุษก็ได้มา ฟ้อนรำกันสนุกสนานกันทั้งคืนเนาะเพื่อนๆจะ เป็นพิธีแบบ เขมรโบราณเนาะ สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะ
អើយតាមពូប្រាក់យូរនាង พ่อหนูตามปูรักอยู่เลียไตรเต่าบู
คนที่เห็นข้างหลังนี่กำลัง ลงประทับ ทรงเนาะเราก็เรียกไม่ถูกนะเพื่อนๆเขาเรียกอะไรไม่รู้เออเข้าทรงประทับทรงอะไรประมาณเนี้ย คนที่เป็นป้าเราเองเนาะ เป็นเป็นพี่สาวของแม่เราเองค่ะ ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่คนหนึ่งอะเนาะ ก็มีหลายคนอยู่รอบนี้ก็คือ ผู้ที่ลงประทับทรงทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็จะเชิญบรรพบุรุษของตัวเองมาเล่นมาฟ้อนมารำนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เราก็เห็นพิธีนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ เราก็อธิบายไม่ถูกอะ บางทีก็จะเป็นบรรพบุรุษผู้ชายมาลงร่างของ ผู้หญิง หรือไม่ก็บรรพบุรุษผู้หญิงมาลงร่างผู้ชายอะไรประมาณนี้ พฤติกรรมของ ผู้ที่ประทับทรงก็จะเปลี่ยนไปนะคะเพื่อนๆ บางคนก็ ไม่เคยสูบยาเลย ก็สูบ สูบทีละหลายมวนอย่างเงี้ย ไม่เคยกินเหล้าเลยก็กินเหล้า กินแบบไม่รู้จักเมา กินเหมือนน้ำอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ คนนี้เป็นป้าเราเอง อันนี้ก็น่าจะเป็น บรรพบุรุษ ผู้หญิงก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเนาะ แต่เราดูจากการแต่งตัวนะคะ เขาก็จะผู้หญิงก็จะเลือกสีแบบหวานๆ ประมาณเนี้ย ผู้ชายก็ จะนุ่งเป็นสโลง ส่วนมากก็จะ หยิบ เป็นผ้าไหม ผ้าลูกไม้อะไรแบบเนี้ย เอามาหลายๆอัน ให้ เขาเลือกสวมใส่นะคะ เพื่อนๆ เขาชอบแบบไหน สีแบบไหนก็เออ ให้เขาหยิบใส่สวมใส่ให้พอใจเนาะ ตามความเชื่อนะคะ เพื่อนๆ คนนี้ก็น่าจะเป็น บรรพบุรุษผู้หญิงนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าสีสวย ผ้าไหม เงางาม เป็นผ้าไหมที่ทอขึ้นเองนะคะ ส่วนใหญ่เสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่ก็ จะเป็น ชาวบ้านทอขึ้นเอง ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันเองนะคะ เพื่อนๆ
អើយសៃវីដាតោបាពីក្បូននេះក្រៀមកណាត់នេះ
ก็พิธีนี้ก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆทั้งคืน ครูเพลงก็ ร้องร้องเอ่อขับร้องกันทั้งคืน มือกลองมือฆ้องมือซอ ทุกคนก็จะ มีการสลับ กันนอนพักผ่อนเนาะ คนประทับทรงนี่ก็จะอยู่กันทั้งคืนจริงๆนะคะเพื่อนๆ ยันเช้า คลิปนี้ก็ เอามาฝากเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะ เป็นพิธีโบราณที่แบบ ก็มีแค่ในภาคอีสาน อีสานใต้นะคะเพื่อนๆ สามจังหวัด อีสานใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษค่ะ ที่จะมีพิธีนี้เนาะ จัดพิธีนี้คือหมายถึงก็ การรำลึก ถึงบรรพบุรุษ ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษเนาะ เราไม่ลืม บรรพบุรุษของเราเนาะ ก็ยังคง มีคนสืบสาน ประเพณีดั้งเดิมอยู่นะคะเพื่อนๆ อีสานใต้บ้านเราก็ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้กันทั้งคืน <laughs> ประเพณีประเพณีแบบนี้ก็ หาชมได้ยากแล้วเนาะ ก็มาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ยายตังเมด้วยนะคะ